กศน.ตำบลดงพยุง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอดอนจาน สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ขอสรุปผลการปฏิบัติงานไตรมาส หนึ่ง สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังต่อไปนี้ กศน.ตำบลดงพยุงดำเนินงานภายใต้การบริหารงานของนางภรดีอารีสนั่น ผู้อำนวยการกศน.อำเภอดอนจาน โดยมีบุคลากรในการขับเคลื่อนการดำเนินงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง นางภรดีอารีสนั่น ผู้อำนวยการกศน.อำเภอดอนจาน สอง นางกาญจนาปีจำรัด ครูคศหนึ่ง สาม นางสาวทัศนีวงยา ครูผู้ช่วย สี่ นางสาวปรดาการภักดี ครูอาสาสมัคร ห้า นางปิยวรรณมูลเหลา หัวหน้ากศน.ตำบล หก นางสาวสุริพรแก่นพุทธ ครูกศน.ตำบล กศน.ตำบลดงพยุงได้จัดทำระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส อย่างเป็นระบบ และสมบูรณ์ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่เป็นปัจจุบันครบถ้วนตามตัวชี้วัดที่กำหนด และสอดคล้องกับนโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานกศน.ดังต่อไปนี้ หนึ่ง การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนนักศึกษากศน.หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แบ่งเป็นนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สี่สิบ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน แปดสิบ คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ คน สรุปยอดนักศึกษาที่คาดว่าจะจบในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้เข้าทดสอบวัดความรู้ ระดับชาติ เอ็น เน็ต และ อี เอ็กแซม คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นางภรดีอารีสนั่น ผู้อำนวยการกศน.อำเภอดอนจาน ได้มอบหมายให้คณะครูกศน.ตำบลดงพยุง ดำเนินการจัดกิจกรรม การเรียนการสอนอย่างต่อเนื่องในรูปแบบการสอนทางออนไลน์ ออนไซต์ ออนดีมานด์ และออนแฮนด์ พร้อมทั้งมอบหนังสือเรียน บันทึกการเรียนรู้ คู่มือเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทั้งสองระดับ กศน.ตำบลดงพยุง จัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมมอบสมุดบันทึกการเรียนรู้ และพิธีมอบใบประกาศนียบัตร นักศึกษาที่จบในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ กศน.ตำบลดงพยุง วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะครูกศน.ตำบลดงพยุง ดำเนินการจัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อเพิ่มทักษะการสอนออนไลน์สำหรับนักศึกษากศน. Live Worksheet โดยมอบหมายให้นางสาวสุริพรแก่นพุทธ ครูกศน.ตำบลดงพยุง เป็นวิทยากรในการอบรมครั้งนี้ ณ กศน.ตำบลดงพยุง วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลดงพยุง จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ ด้านการขับขี่ปลอดภัย ใส่ใจกฎจราจร ณ กศน.ตำบลดงพยุง วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลดงพยุง ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตามโครงการปลูกจิตสำนึก ด้านคุณธรรม จริยธรรม นักศึกษากศน.ณ วัดบ้านหัวคูดิน ตำบลดงพยุง วันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลดงพยุง จัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์กลางภาคเรียน ประจำ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ กศน.ตำบลดงพยุง โดยได้รับการนิเทศสนามสอบจากคณะนิเทศ สำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลดงพยุง นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิต นักศึกษากศน.ณ ศาลากลางบ้านโนนหนำแท่ง ตำบลนาจำปา อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะครูกศน.ตำบลดงพยุง นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการอบรม อาสายุวกาชาด หลักสูตร พื้นฐานยุวกาชาด ณ ศูนย์ฝึกอบรม หาดสวนแก้ว อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ห้า และวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลดงพยุง ดำเนินการจัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สนามสอบโรงเรียนดงพยุง สงเคราะห์ตำบลดงพยุง วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม กศน.ตำบลดงพยุง นำนักศึกษาเข้าร่วมแสดงผลงานโครงการจิตอาสาต้นแบบ เรื่องน้ำหมักชีวภาพมหัศจรรย์สารพัดประโยชน์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ณ ห้องประชุมบูรพา สำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลดงพยุง จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการทำไข่เค็มสมุนไพร ณ ศาลากลางบ้านหัวคูดิน หมู่ที่ ห้า ตำบลดงพยุง วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลดงพยุง จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการทำไข่เค็มสมุนไพร ณ กศน.ตำบลดงพยุง หมู่ที่ สิบเอ็ด อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ ระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบ มกราคม สอ องพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลดงพยุง ดำเนินการจัดกิจกรรม เรียนรู้อาชีพ ระยะสั้น เพื่อสร้างรายได้ หนึ่งสัปดาห์ หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลักสูตร การทำไข่เค็มสมุนไพร จำนวน ห้า ชั่วโมง จำนวน สอง กลุ่ม ศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลดงพยุง นำประชาชนเข้าร่วมโครงการ ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับประชาชน ณ กศน.อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย คณะครูกศน.ตำบลดงพยุง ร่วมกับบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอดอนจาน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับเด็กและเยาวชนและประชาชนทั่วไปในเขตพื้นที่ตำบลดงพยุงดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน บริการส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ โดยมีการหมุนเวียนสื่อหนังสือสื่อแบบเรียน ที่น่าสนใจให้กับบ้านหนังสือชุมชน สอง กิจกรรมอาสาสมัครครอบครัวรักการอ่าน สาม กิจกรรมสร้างเสริมพัฒนาการให้กับเด็กในชุมชน การวาดภาพระบายสี หนูน้อยยอดนักอ่าน งานตามนโยบายสำนักงานกศน.วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะครูกศน.ตำบลดงพยุง เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อเพิ่มทักษะการสอนออนไลน์สำหรับครูกศน. Write Worksheet ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอดอนจาน วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลดงพยุง และตัวแทนกลุ่มอาชีพ นำผลิตภัณฑ์ฝ้ายไหมไทยดอนจาน จัดแสดงสินค้าในโครงการพัฒนาหลักสูตร เพื่อการมีงานทำ หนึ่ง กศน.ตำบล หนึ่ง หลักสูตรอาชีพ สำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ด้านหน้าหอประชุมบูรพา สำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศูนย์ดิจิทัลชุมชน เพื่อพัฒนาศักยภาพให้กับวิทยากรแกนนำ ระดับอำเภอ ครูขอ และระดับตำบล ครูคอ หลักสูตรการค้าขายออนไลน์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.ตำบลดงพยุง จัดโครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนากาย จิตและสมองของผู้สูงอายุ ณ กศน.ตำบลดงพยุง อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ งานภาคีเครือข่าย และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า คณะครูกศน.ตำบลดงพยุง ร่วมโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ณ อ่างห้วยแกง ตำบลดงพยุง อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บุคลากรครูกศน.ตำบลดงพยุง เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตร พิธีวางพานพุ่ม และถวายบังคม เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมราชบพิตร ณ หอประชุม ที่ว่าการอำเภอดอนจาน ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดการศึกษา ขั้นพื้นฐาน คณะครูกศน.ตำบลดงพยุง ได้ดำเนินการฝึกสอนและเป็นที่ปรึกษาแก่นักศึกษากศน.ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในการจัดทำโครงงานจิตอาสาต้นแบบ เรื่องน้ำหมักชีวภาพมหัศจรรย์สารพัดประโยชน์ โดยมีการอัดคลิปวิดีโอพร้อมทำรูปเล่มในการนำเสนอโครงงาน เพื่อเป็นตัวแทนระดับกศน.อำเภอไปแข่งขันในระดับกศน.จังหวัด และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการประกวดโครงงานจิตอาสาต้นแบบ กศน.ตำบลดงพยุง ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ